Elden Ring ใช่ คืออะไรความสว่าง ถัดไป อืม ปกติแล้วกัน ไม่ได้ดูปุ่ม เน้นมั่วเป็นหลัก คืออะไร เล่ร่อนนักดาบผู้กล้า มีอาชีพอื่นอีกไหม มีโจร มี มี Necromancer ไหมอะโหราจารย์ซามูไร เฮ้ย น่าสน นักโทษ ผู้ส่งสารลับ ยาจกว่ะ มันก็ต้อง อันนี้ปะวะ ยาจก ไป แบบ A คือผู้ชาย โอเค ชื่อ ลูกนัด อ่า รูปร่าง A มีวัยไหน วัยผู้ใหญ่ วัยแก่ อ๋อ แค่สีหนวด สีผิว อ่ะ วัยเด็กไป ภูมิหลังเป็นยาจก ของต่างหน้า ของต่างหน้าเป็นไรเดีย ไหร้าวอ่ะ กุญแจดับหิน อ๋อ มี มีนั่นด้วยเพิ่มค่า เอช พี ใช้งานรูนจำนวนมาก เพิ่มความแข็งแกร่งศักดิ์สิทธิ์ มีวิญญาณสถิตว่ะ เริ่มแรกเราไม่มีอะไรตัวเปล่า มันก็ต้อง เอช พี ป่ะวะ เลือกรูปลักษณ์พื้นฐานนะ เซตเป็นปกติแหละ อืม จัดไป เล่นแบบง่ายเราไม่ เราเล่นแบบไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆอยากเล่นซามูไรนะ แต่แบบนี้ดีแหละ ยาจก ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย ไม่รู้คอมเล่นได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย แต่เข้ามาขนาดนี้ก็น่าจะเล่นได้แหละ นะ เงียบ <laughs> ใจคอไม่ดีเลย โอเค ไม่เงียบละ มีแสงวาบๆมาแล้ว
The fallen leaves
ใบไม้ร่วงที่ร่วงหล่น
tell a story.
เอื้อนเอ่ยเรื่องราว ตาจะบอดแสบตาเหลือเกิน
The great Elden Ring
มองไม่เห็นสักตัวชิบหายแล้ว
was shattered. In our home,
ในดินแดน มัชฌิ มามาตุภูมิของเรา
across the fall,
ณ อีกฟากหนึ่งของ
the lands between.
ม่านหมอก โอ้สวย
Now,
บัดนี้มาริก้า
Queen Marika the Eternal
ราชินีแห่งนิรันดร ก็ยังคง
is nowhere to be found.
เร้น กายหายสาบสูญ
And in the night of the Black Knives,
และในคืนปฏิบัติการดาบทะมึน ก็อดวินองค์ชายชายสีทอง
Godwyn the Golden was first to perish.
องค์ชายชายสีทอง คือผู้ที่วายชน
Soon,
และหลังจากนั้นไม่นานทายาทเทพของมาริกา
Marika's offspring, demigods all,
ก็ได้ครอบครองเศษเสี้ยวของวงแหวน
claimed the shards
เอลเดน
of the Elden Ring.
คิดถึงแหวนเดลอดเลย
The mad
แต่ความ คลั่งในพลังใหม่นั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของศึกแตกสลาย
taint of their newfound strength triggered the shattering. A war from which no lord arose.
สงคราม ที่ประกาศปราศจาก ราชันผู้คว้าชัย
A war
สงครามที่นำไป สู่การทอดทิ้งของพระมหาประสงค์
leading to abandonment by the greater will. Oh,
อ๋อจงลุกขึ้นเถิดผู้มัวหมองเอ๋ย
rise now, ye tarnished, ye dead who yet live.
ฮะ อะไรนะฝูงฝูงพังงกอะ
The call of long-lost grace
พรที่สาบสูญในอดีตตอน ไกลโพ้น
speaks to us all.
กำลังเรียกหาพวกเรา ตัวหนังสือเองก็เล็กเกิน
Hoarah Loux,
โอราจูน
chieftain of the Badlands,
ประมุขแห่งแดนเถื่อน โอลารูทโอลารูทโอลาจูนบ้านเองสิ
the ever-brilliant
หน้ากากทองที่เปล่งประกายเจิดจรัส
Golden Mask. Fear, the deathbed companion,
เฟียนารีผู้วายชน
the loathsome dung-eater,
ผู้เสพอาชมแสนน่ารังเกียจ
and Sir Gideon Ofnir,
และโซกิเดียนออฟเนียผู้รอบรู้
the all-knowing.
หูจะแตกดนตรีดังเกิน เอาวะ เริ่มเล่นยัง เราเป็นยาจกนะ <laughs> ตัวล้นๆเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ
And one
หลังจากนั้นพรที่สาบสูญจะหวนคืนกลับมาอีกครั้ง
other, whom grace would again
ใช่แล้วมันก็คือตัวข้างไงล่ะ
bless,
ชายผู้เร่ร่อนและไม่มีเสื้อผ้าอะไรทั้งนั้น
a tarnished of no renown.
ผู้มัวหมองที่ไร้ซึ่งนามเอ๋ย มีชื่อนามลูกนัดไง
Cross the fog
จงข้ามผ่านม่านหมอกอันไกลโพ้นสู่ดินแดนมัชฌิมา
to the lands between, to stand before the Elden Ring.
โม ออกตามหาวงแหวนเอล เดน เอ็งจะเซ็นเซอร์ใช่ไหม ตูดมาขนาดนี้แล้ว
And become the Elden Lord.
มองไม่ เห็นอ่านไม่ออก กด E ตกลง โอเค มีผ้าเตียว โอ้ย control ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ นี่คืออะไรอะกด E อ่านข้อความโปรด เป็นราชาแห่งเอลเดนต่อให้การชี้นำแหลกสลายก็ตาม ข้าว่าข้าจะเป็นได้นะ กดแท็บไม่มีอะไรเกิดขึ้น กด I ไม่มี กด I กด O กด A กด Q อ๋อ กระโดดม้วนหน้าม้วนหลัง อะไรเว็บๆกด E เพื่อเปิด ประตูไม่เปิด ทุบทิ้งได้ไหมประตูไม่เปิด มีอะไรให้เก็บบ้างอะ เองยังไม่มีอะไรจริงดิ ถามจริง มาตัวเปล่าขนาดนี้ เสียงเพียก เฮ้ย ไม่มี quest ไม่มีอะไร แนะนำเลยเหรอ อุ้ย เชี่ยตกใจ พังให้หมดเลยหืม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  และไอเนี่ย เออ นี่ไงได้ของแล้ว กด E ตกลง ไม่เห็นได้อะไรมาเลย คืออะไรวะ หยิบอะไรมา อ๋อ ประตูกุญแจเปล่า เปิด นี่ไง กุญแจจริงด้วยหอธรรมเฝ้าคอยราชาอีหยังวะ โอ้ย control ค่อนข้างยาก กระโดดใส่เลย <laughs> โคตรโหดร้ายเลย กระโดด กระโดด วิ่ง เองวิ่งเร็วกว่านี้ได้ปะอ๋อ อันนี้ อันนี้คือท่าใช่ไหม กด control คือท่า มาตัวเปล่าขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องมีแบบ มีอะไรให้เก็บไหม มันจะไม่มี กระโดดลงแบบสตันแมน ภาพค่อนข้างสวยอยู่นะ ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ตีนมาแล้ว ก็มาดิครับ อุ๊ย อื้อหือ อื้อหือ แม่งไม่ถึงด้วยซ้ำ สามทีตายห่าเลย <laughs> ยังไม่ได้ทันทำแปะอะไรเลย เฮ้ย ฮัลโหล โอ้พัดลมการ์ดจอดังจัด สั่นเหมือนเจ้าเข้าเลย เอาเงียบเลยเกม อ๋อโหลดอยู่ อ๋อ คัตซีน ก็ว่าทำไมมันตายง่ายจัง นั่นไง เห็นตูดไหม เถียงใครอ่ะ เฮ้ย ม้า มีขนด้วย ขนนี่เป็นเส้นๆเลย เลียมือ ตามสเต็ป ไม่เลีย เอาม้ามีเขาอ่ะ มีใครขี่มาไหม
Don't worry, Torrent.
มีไม่ต้องห่วงนะ ทอเรน เรายัง ช่วย
Fortune is on his side.
ทัน นี่คือผัวข้าเองนะ
We found him here,
ถึงจะเห็นดำๆอย่างเงี้ยเถอะ นะตูดนะ
after all.
อย่างน้อยในที่สุดเราก็มาถึง มั้ง มั่ว นางเอกเปล่าโอ้ยดูหน้า ดิ
One of his kind is sure to seek
ถ้าพอดีจะต้องทวินหาวงแหวนเอลเดนเป็นแน่
the Elden Ring.
แน่นอนข้าคือพระเอกนะ
Even if it does violate the Golden Order.
ถึงแม้จะ ต้องฝ่าฝืนบัญญัติทองก็เถอะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง อนาคิน เอาละ ได้ฟื้นคืนชีพและกระดิกนิ้วไหมฮ่ากระดิกนิ้วตามสเต็ป โอ้ ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ไม่คุ้นเลย และคุณซิตี้หรือเปล่า อุ้ย อย่าตกใจ ได้หยาดน้ำค้างสีครามอะไรมาด้วย ถ้ำแห่งการเรียนรู้ปิดไป ไม่เรียนรู้อะไรทั้งนั้น นี่คือต้นไม้อะไรอ่ะ ทำอะไรได้วะ ฟันนะ ก็ไม่ใช่นี่ ออกไปเลย กด อี ออก งั้นงั้น โอเค ออกไปมีอะไร มีอะไรให้เก็บไหม กระโดดใส่เลย กระโดดใส่ อ๋อ มันกระโดดหลบโชะอะเชะ กระโดดใส่ ไม่มีอะไร กันได้ไหม กันไม่ได้ อ๋อ นี่คือการใช้มือต่อย โอเค มีตีนไหมครับแถวเนี้ย ได้อะไรมาวะ พรอ่ะ พรฮับเดนี่คืออะไร กุญแจ ใช้กุญแจดาบหินใช้เพื่ออะไรวะ ใช้ ควักมาจากรูก้น ไม่มีกุญแจดาบหิน โหมดผู้เล่นหลายคนแบบร่วมมือ ได้มีด มีดรับนิ้ว เอ้ย มีดตัดนิ้ว ใส่ยังไงก่อนเองควรบอกปุ่มใส่ นี่คือแมป แมปกดปุ่ม F เยี่ยม มีปุ่ม setting ไหมอ๋อ กด อี เอส ซี ท่าทาง <laughs> มันมีทางแยกไปใช่ไหม นี่ นี่ไปได้ปะ ไปไม่ได้ น่าจะเป็นคนละมิติปะ มันมีอะไรให้เก็บ คลังไอเทม โอเค นิ้วงอผู้มัวหมอง แล้วเราสามารถใส่ได้ไหม ยืนยัน ไหนวะ ไม่เห็นใส่แปะอะไรได้เลย อุปกรณ์ นี่คือเหรียญอำพันสีชาติเพิ่ม เอช พี โอเค ของเราไม่มีอะไรเนาะ เกมนี้มันวิ่งไม่ได้ แต่น่าจะสับคันโยกได้หรือเปล่า อืม คมพงคมไฟตีได้หมด กระโดดใส่เลยดิ โอ้ยโอ้ยมืดมืด กระโดดเหยงเหยง กระโดดใส่เลย สตันแมน ไม่เอา ไม่อยากตีมากแต่แม่งมืด หึ อะไร เฮ้ย ลิฟต์ว่ะ แล้วไงต่อ นี่เราขึ้นมาจากรวงผึ้งใช่ไหม Umbrella Corporation เอาว่ะ ลิฟต์ชั้นบนว่ะ อะไร อะไร ทำไมมันเหมือนเราทำลายไปหมดแล้ว เอาว่ะ โซโล่ภายนอก อีกครั้ง ลิมเคลฟ นี่คืออะไร ยัดเข้ารูตูดไป อ๋อ เปิด เปิดแมป แล้วนายเป็นใครนะพวก
Oh, yes.
โอ้ เจ้าคือผู้มัวหมอง ใช่ไหม
Tarnished, are we?
เปล่า ข้าคือพระเอกนะ
Come to the lands between for the Elden Ring, hmm?
และเจ้ามาจากดินแดน มัชชิมาเพื่อตามหาวงแหวน เอลเดน
Of course you have.
ข้ารู้นะว่า มันเป็นแบบนั้น
No shame in it.
เพราะทุกคนก็มาแบบนั้น แหละ
Unfortunately for you,
แต่น่าเศร้าใจเหลือเกินนะ
however,
เจ้า
you are maidenless.
หญิง ร่างทรง
Without guidance,
ไม่มีผู้นำทางไม่อาจพลาด
without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated,
และพลังแห่งรูนและไม่ได้รับเชิญไปโต๊ะกลม ได้ตายไปโดยไร้นาม
it seems, to die in obscurity.
อ๋อ มันใส่หน้ากากอยู่ใช่ไหม จริงๆปรับภาพสวยได้นะ แต่ผมกลัวทรมานการ์ดจอน่ะ เพิ่งซื้อมา <laughs> โอเค เอาเป็นนี่แหละ ภาพต่ำนี่แหละ สวยดี ลื่นดีด้วย แง้นๆนี่คืออะไร ก้อนหิน อุ๊ย เตะได้ โอเล่ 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 เสียงอะไรวะ ตัวเชี่ยอะไรน่ะ มิตรหรือศัตรู โอ้โห เชี่ย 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 ก็มาดิครับ หืม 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 มาดิครับ มาดิครับ หืม โอ้โห โอ้โห แม่งทีเดียวม่องเลย มันเกินไป การเล่นเป็นคนเล่ร่อนเนี่ยมันแย่จริง อย่าจก ไม่ใช่คนเล่ร่อน อย่าจก โอเค เรากลับชาติมาเกิดใหม่ได้ เพราะเรามี อืม อันนี้คืออะไรอะ นอน มีนอนไหม ค่าเวลาจอกศักดิ์สิทธิ์คืออะไร ปริมาณการฟื้นฟู เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูจอกศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ โอเค น่าจะเป็นแบบ กินเพื่อเพิ่มอะไรสักอย่างมั้ง อ๋อ นี่คือจุดเซฟ จุดนู่นนี่นั่นโน่น เอ็งควรมีเสื้อผ้าได้แล้วนะ เชี่ย มันนึกว่าพันธมิตรให้ตายสิมอนสเตอร์ ดีไม่ดีบอสด้วยซ้ำ ข้างบนนี่คืออะไร เห็นแวบๆ ปีนได้ไหมเนี่ย ปีนไม่ได้ อ้าวนก นก ตีไม่ได้ด้วย เมื่อกี้เราฟาดมันไม่ได้หลายทีเหมือนกันนะ เลือดมันก็ลดลงไปเยอะประมาณหนึ่งนะ ถ้าเราแบบแบบ ซามูลงซามูไรมันน่าจะดาบคมๆนะ ใช่ปะ หรือว่าเกิดมาแล้วก็ยาจกงี้มาอยู่แล้ว ทำไมเองมันหันมุมกล้องยากจังวะ ตัวข้างล่างนั่นมันตีได้ไหมเนี่ย ได้ขนนก ได้กรงเล็บ ไม้มือนี่ตัดได้ไหมเนี่ย ฟาร์มไม่ได้ โอเค กระโดดลงไปข้างล่างไม่น่าจะรอด เลาะไป เลี่ยงจากไอตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้แม่งโหดไป ฟันทีเดียวโชะเดียวตายห่าเลย ตีไม่โดนใช่ นี่คืออะไรอะ ดอกคำฝอยอะ เฮ้ย อ้าว กระโดดไม่ขึ้น ไอ้แค่ก้อนหินโง่ๆเนี่ยนะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะ เอ็งคือตัวอะไร หึ เอ็งคือตัวอะไร เฮ้ย ค้างคาววิ่งไล่ตูดมา มาวะ มาดิครับ หืม ก็มาดิครับ เก่งอ่ะ เก่งอะไรวะ หืม ติดติดติดเสาโง่ๆ โอ้ กระโดดลงไปจะตายปะวะ สูงจัด เออ สูงสูงสูง โอ้ สำรวจโลกว่ะ การไม่มี ไม่มีวิ่งนี่คือลำบากจัง หรือมันอาจจะมีวิ่ง แต่ผมไม่รู้ปุ่ม ไม่เอา เดี๋ยวแม่งไม่มีทางขึ้นเลย หึ อะไร อะไรแวบๆ ดอก ดอกทองสีมน อืม ชื่อคุ้นๆ อ่านผิดหรือเปล่า ตัวอะไรอะ กวาง น้องกวาง ดิ้นกระเดวกระเดวเลย ไม่มีแบบ อ๋อ ก็ว่าทำไมไม่มีย่อตัว เสียงอะไรวะ อะไรวิ่งวับวิ่งวับเนี่ย เอา วิ่งหนีเฉย คืออะไรอ่ะ วิ่งตามไปดูดิ สตาร์รับหยดน้ำสีชาติสีครามแต่ไม่สามารถฟื้นฟูขีดจำกัดได้ อีหยังวะ และนี่คืออะไรเนี่ย แท่งหินอะไรโง่ๆเลยตั้งตรงเนี้ย อ้าว เชี่ยนี่ monster นี่ โอ้โห มึง มึงโหดเกิน โหดเกิน โอ้ย ไปหันยากหันเย็นเว้ย เฮ้ย ตีไม่โดนเลย ปัญหาของเกมนี้ที่ผมเจอนะ แม่งหันมุมกล้องยากมาก และเอ็งคือใครทำไมตีไม่ตายวะ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs>